ฮะ วันเลี้ยงรุ่น ยังมีคนกล้าขับรถกระจอกกระจอกแบบนี้มาด้วยเหรอวะ กูละน่าอายแทนจริงเลย โอ้โห มีคนขับรถหรูขนาดนี้ด้วยเหรอวะ ห้องเราต้องมีคนเป็นเถ้าแก่แล้วแน่ๆเลย เฮ้ยเพื่อนๆ ครั้งนี้มากันครบทุกคนเลยนะเนี่ย เอาเฮ้ยอัง
นี่เล็ก นี่แกนั่งรถเมล์มาเหรอวะ ถึงได้มาช้าขนาดนี้
เฮ้ย ฉันขับเทสลามาเว้ย แต่แบตดันหมดกลางทางซะก่อน มาเพื่อนๆ โทษฐานที่ฉันมาสาย ฉันขอลงโทษตัวเอง3 แก้ว
พอพอพอ เหล้ามันแพง ว่าแต่เพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่
อัง เราทุกคนนานๆได้เจอกันที วันนี้ไม่คุยเรื่องงานละ นี่ เมื่อเช้า พี่เพิ่งไปเก็บรังใยมา ทุกคนลองชิมดู
ดูสิ พี่โชคของเรานี่ดีจริงๆเลยเนาะ กลับมาจากสวนก็ยังไม่ลืมที่จะมางานเลี้ยงรุ่นกับเรา ลองชิมดูสิ
ทุกคนชิมดู หวานมากเลยนะ พี่ปลูกเองกับมือ ทุกคนลองชิมดู
ชิมดูสิ มา ชิมดูสิ เอาดิ
ไม่เอาไม่เอาเหม็น
เอาดิ เอ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา เหม็นกลิ่นมันนอก
นี่พี่โชค ที่ผมพูดเมื่อกี้พี่ฟังไม่เข้าใจเหรอ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีหน้ามีตากันทั้งนั้น
พี่โชค ไม่ใช่ว่าอังจะว่าพี่หรอกนะ นี่มันงานเลี้ยงรุ่น พี่เอาลำไยเน่าๆมาเนี่ยนะ ผมนึกว่าจะเอาไปเลี้ยงหมูซะอีก
เฮ้ยพวกนาย พูดให้มันน้อยๆหน่อย ยังไงพวกเราก็เพื่อนห้องเดียวกัน ทำไมต้องพูดจาน่ารังเกียจขนาดนี้
พี่โชคนั่งก่อนสิ สงครามเพิ่งจะเริ่มคิดจะถอยแล้วเหรอ
นั่นสิพี่โชค จะรีบไปไหนล่ะ เป็นคนอ่ะต้องหน้าด้าน ไม่อย่างนั้นนะจะมีข้าวฟรีให้กินเหรอ
ขอโทษนะ พี่ไม่น่าด้านพอว่ะ งานเลี้ยงรุ่นวันนี้พี่ขอตัวก่อน
คนอะไรวะ ไม่เจอกัน2-3 ปี ตัวเองไม่เอาไหนนิสัยกลับแย่ลงอีก
ใช่ ตอนสมัยเรียนนะ เป็นพี่ที่น่าเคารพนะ ดูสภาพตอนนี้ดิกระจอกว่ะ
เฮ้ย พวกมันจะไปสนใจมันทำไมวะ นี่อัง รถเบนซ์ที่จอดอยู่ข้างล่างเป็นของมึงใช่ไหมวะ
ใช่ กูขับมาเอง
ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะซื้อได้นะเว้ย อังนี่เก่งจริงๆ
โอ้โห อังสุดยอดอ่ะ
สุดยอดอะทำได้ไงวะ
ทำได้ไงอ่ะ
ครั้งนี้ฉันมีโปรเจกต์ใหญ่ที่เชียงใหม่ ถ้าหากว่าสำเร็จนะ พวกแกมาทำงานกับฉัน จะสบายไปทั้งชีวิตเลย
อ้าวคุณโชคคะทำไมงานเลี้ยงรุ่นจบเร็วจังเลยคะ
มีปัญหานิดหน่อย เออใช่สิ บีมบริษัทเรามีโปรเจกต์หนึ่งที่จะทำกับคุณอังใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณโชคมีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวถ้าเจอคุณอัง บีมพูดแบบนี้นะ
ไอ้อัง วันนี้เราสองคนต่างคนก็ต่างขับรถมา ไว้วันหลัง ฉันจะให้คนขับรถของฉันไปรับนายเราสองคนต้องดื่มกันสักหน่อย เฮ้ยทุกคน นั่นไงรถอัง ไปดูกัน เฮ้ยอังมาดิ รถของนายราคาน่าจะหลายล้านน่าดูเลย
เฮ้ย อัง เล็ก ดูดิ งานเลี้ยงรุ่นยังมีคนขับรถกระจอกกระจอกแบบนี้มาอีกนะ
พวกแกอย่าไปสนใจรถเก่าๆแบบนั้นทำไมวะ นี่มันดูรถของกู เห็นไหม นี่มันรุ่นอะไร นี่มันรุ่น C 250ไม่ใช่ใครก็มีปัญญาซื้อได้นะเว้ย เอาเลขาบีม มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คุณอังคะ ท่านประธานของบริษัทเราตัดสินใจที่จะร่วมงานกับคุณแล้วนะคะ แต่ท่านประธานฝากให้บีมาบอกบางอย่างกับคุณค่ะ คุณฟังให้ดีนะคะ ลำไยวันนี้ ท่านประธานเป็นคนเก็บเองกับมือ หวานมากไหมคะ
นี่มึงหมายความว่ายังไงคุณบีม พี่โชคเป็นประธานบริษัทเหรอครับ
ทำไม นึกไม่ถึงใช่ไหมล่ะ
พี่โชค ท่านประธานครับ
สงครามเพิ่งจะเริ่ม นี่จะถอยแล้วเหรอ
ท่านประธานครับ ถึงยังไงแล้วก็เป็นเพื่อนห้องเดียวกันนะครับ
ใช่ เราเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน อ่าง เป็นคนอ่ะ อย่าหน้าด้านเกินนะ ไม่งั้นจะไม่มีข้าวกิน
ครับ
เติร์ด ถ้าในไม่รังเกียจอ่ะ มาร่วมงานกับพี่ได้นะ
ได้ครับพี่โชคขอบคุณมากครับ
เอออัง พี่จะบอกให้นะ รถพี่อ่ะ ไม่ใช่ C 150แต่เป็น C 300
ท่านประธานครับ แล้วโปรเจกต์ของผมนะครับ
ถ้านายหายหน้าไปจากที่นี่ภายใน3 วิ พี่จะพิจารณาร่วมงานกับนาย
ไป